สวัสดีค่ะ มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกค่ะ พิจิก สัญลักษณ์ของชาวราศีพิจิกนี่ก็คือแมงป่องนะคะ แมงป่อง ลัคนาราศีก่อนแล้วก็ตามด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ป๊อกนะคะ 3 อย่างนะคะ ถ้าดูยังไงก็คือ ดูยังไงก็ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอค่ะ แม่หมอกำลังตื่นรู้ <laughs> ตื่นรู้ค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนการตื่นรู้ด้วยเนาะนะคะ พิจิก สัญลักษณ์ของราศีพิจิกก็คือแมงป่องนะ เป็นแมว9ชีวิตนะคะ ฆ่าไม่ตาย อย่าทำแต่กลัวแสงนะ แสงไฟเนี่ย กลัวแสง อย่าทำตัวแข็ง <laughs> ฆ่าไม่ตายแต่เขากลัวแสงนะ แมงป่องนี่นะ กลัวแสง กลัวแสงแล้วก็จะลุกขึ้นมาได้นะคะ อย่าทำตัวแข็งให้ทำตัวอ่อนเข้าไว้ เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ เหมือนคำที่ว่าได้ครับพี่ ดีครับผม ดีครับนาย ขอบคุณครับนาย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตน แต่เดือนพฤศจิกาไม่ค่อยดีอยู่ ดวงจะอยู่กับพระศุกร์นะคะ พระศุกร์ อยู่พระศุกร์นะ อยู่แบบสบายๆ ดวงดีไม่ใช่ไม่ค่อยดีนะ ดวงดี <laughs> ดวงดีนะคะ แต่ระวังดาวพระศุกร์เวลาวันที่ 17 ทำให้เจ้าชะตาเครียด เครียดนะ ระวังจะเถียงกันหรือทะเลาะเรื่องการงาน ลาภเครียดราศีพิจิก อย่าอยู่เฉยๆนะ ให้ทำไป ต้องเคลื่อนไหวนะ ต้องเคลื่อนไหวข้อดีข้อหนึ่งของเจ้าชะตา นี่ก็เร่งทำ เจ้าชะตามาเล็งกับดาวพฤหัสนะ สมพงษ์ต้องเอาองค์ความรู้ออกมาให้ความรู้นะ เอาองค์ความรู้ของตัวเองมาให้ความรู้คนอื่นได้นะ วันที่6ทำให้เจ้าชะตาไหลลื่น ตั้งแต่วันที่6นะทำให้เจ้าชะตาไหลลื่น การเงินของเจ้าชะตา การเงิน ให้การสื่อภาษานะ จะได้จากการสื่อภาษาเกิดลาภผล เกิดลาภผลนะ การงานช่วงนี้ไหลลื่นนะคะ ไหลลื่นเลยนะ การงาน เงินเข้างานเข้างานออกอยู่ตลอดเวลา คือก็จะไหลตามสถานการณ์นะ เงินเข้านะ การงานก็ไหลลื่น เงินก็จากได้การสื่อสารหรือสื่อภาษาต่างๆ หรือก็จะเป็นนักเขียนไหม นักเขียนหรือว่านักสอน สอนก็ได้ค่ะ คู่ครองก็ถือว่าดีนะคะ ชาวพิจิก คู่ครองของชาวพิจิกก็ถือว่าดีนะคะ ต่อด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ต่อด้วยไพ่ยิปซีค่ะ คุณอย่าอยู่เฉยๆนะ คุณก็หางานทำไปเรื่อยๆ แล้วจะถือว่าดีเลยนะ อยู่เฉยไม่ได้นะ ให้เคลื่อนไหว <laughs> ให้เคลื่อนไหวถึงจะดีนะคะ ชาวพิจิก สาธุ ต่อไป มาราศีพิจิก เกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซี การงานของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างการงานของคุณ การงานของคุณ การงานจะมีคนเข้ามาหาปุ๊บปั๊บเลยนะ สิ่งที่คุณรอคอยไม่ได้ แต่มันจะมาเข้ามาหาทางไกลจะติดต่องานมาหาคุณ จะได้งาน การงานของชาวราศีพิจิก พิจิก งานของคุณบางครั้งก็เหน็ดเหนื่อยนะ คุณทำเยอะคุณก็เหน็ดเหนื่อยบ้าง เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ งานของคุณ เหน็ดเหนื่อยแต่ก็สำเร็จนะ สำเร็จนะคะ การงานของคุณจะไหลอยู่ บางทีก็เหน็ดเหนื่อยนะ พักผ่อนบ้างก็ดีนะ การเงินของชาวราศีพิจิก การเงินนะคะ เอาลืมเปิดเพลง การเงินของชาวราศีพิจิก การเงิน การเงิน การเงินนะคะ สื่อภาษา การเงินนะ มีไพ่ The Hangman เนี่ย ช่วงนี้คุณทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า <coughs> ขออภัย ช่วงนี้คุณลงทุนอะไรบางอย่างไหม ลงทุนกับการเดินทางและลงทุนการค้าขายของคุณ มีเกณฑ์ลงทุนอะไรบางอย่างนะแต่ก็คุณก็เสียเงินนะ หรือซื้ออะไรบางอย่าง การเงินนะ คู่ครองของคนที่เกิด คู่ครองพิจิ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนิดหน่อยนะขัดแย้งกันนะ ขัดแย้งกันแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อชอบขัดแย้งกันชอบทะเลาะกัน คู่ของคุณ มีสองดาบ ชอบขัดแย้งกันนะคะ ชอบขัดแย้งกันพูดกันไม่ทันไรเขาจะทะเลาะกัน ชอบขัดแย้งกันนะ ถ้าคนที่มีประเด็นนะ ถ้าคนที่มียังไม่มีประเด็นก็ประคับประคองกันได้นะคะ ประคับประคองได้ แต่คนที่มีประเด็นเนี่ย จะตัดขาดเลยนะเนี่ย จะเด็ดขาดต่างคนต่างไม่ง้อกันนะมีไพ่เดทอยู่ ถ้าคนที่มีประเด็นนะ ถ้าคนที่ยังไม่มีประเด็นก็คือประคับประคองกันไปนะสำหรับคู่ครองนะ สำหรับคนรักล่ะ คนรักเฉยๆนะ คนรักเฉยๆไม่มีปัญหาอะไรนะ มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเพื่อนก่อนแล้วกลับมาเป็นรักกันก็ได้ อ๋อ อาจจะได้คนต่างชาติหรือต่างศาสนา หรือคนไกล จะมีคนต่างชาติเข้ามา หรือมีคนมาแอบมองคุณอยู่ตอนนี้ คุณอยู่เป็นโสดอยู่ จะมีผู้ใหญ่เป็นทหารตำรวจหรือเป็นนักการเมืองนะเข้ามาหาคุณ ช่วงนี้นะ สำหรับคนที่ มีความรักนะ ต่อไปโชคลาภค่ะ โชคลาภเดือนนี้เขาให้มา5นะ แล้วก็83อะไรนะอีกอัน8360คำว่า60งวดแล้วซื้อตั้งเยอะนะ โชคลาภของคุณนะ มี The Sun The Empress ซื้อหวยจากผู้หญิงนะ จะมีโชคอยู่นะ น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องโชคลาภของคุณและชื่อเสียงคุณก็มีด้วยนะ โชคลาภและชื่อเสียงมาหมดเลย หนึ่งเหรียญด้วย เสี่ยงได้นะคะ เสี่ยงได้ จะมีโชคลาภ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วเนาะ สำหรับชาวราศีพิจิก ต่อไป ต่อด้วยไพ่ป๊อกค่ะ ต่อด้วยไพ่ป๊อกนะคะ ต่อด้วยไพ่ป๊อกค่ะ <coughs> ลืมเปิดเพลงเงียบจัง สาธุ เอามาดูไพ่ป๊อกแล้วนะคะ มาดูส่วนตัวได้นะคะ ไม่แพง 200 ป๊อก24ลายมือ ป๊อก24 <laughs> ลายมือก็ดูได้ อ้าวดูไพ่ป๊อกนะคะ ช่วงนี้ระวังสุขภาพหน่อยนะ เดี๋ยวคุณจะได้ทรัพย์สิน จะได้ทรัพย์สิน สิ่งของ โอ้โห เดือนหน้าได้เงินเบิ้ลๆเลย เดือนธันวา เดือนนี้จะได้หรือเปล่าคะ จะได้โชคลาภไหม จะได้ลาภลอยไหม มาดูกัน ในมือก็มีเงินนะ ในมือก็มีเงินนะ จะได้เงินนะ จะได้เงินนะคะ จะได้เงินจะได้ข่าวดีอะไรบางอย่างนะ แต่เดือนหน้าคุณได้บึ้นบึ้นเลยนะ เดือนหน้าคุณได้บึ้นบึ้นเลยนะ นะคะ เดือนหน้าคุณได้ อะไรบางอย่างเดือนหน้า แก้วแหวนเงินทองเข้ามาหมดเลย เดือนนี้คุณก็ได้ข่าวดี แต่ช่วงนี้ระวังสุขภาพคุณหน่อยนะ สุขภาพเป็นไข้เป็นหวัดเป็นนิดๆหน่อยๆไม่มากนะคะ แต่เดือนหน้าเงินเข้าเลยดูอีกรอบนะคะ ดูอีกรอบหนึ่งไพ่ป๊อกค่ะ ดีจัง คุณกังวลกับญาติของคุณด้วยนั้น ญาติคุณ จะได้ข่าวดีนะเนี่ย มีความสำเร็จ คุณกังวลกับญาติของคุณ ญาติของคุณไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ช่วงนี้เสียเงินมากหน่อยนะเนี่ย เครียด เสียเงินมากหน่อยเนี่ย สร้างบ้านหรือต่อเติมอะไรหรือเปล่าคะ สร้างบ้านสร้างรั้วหรือต่อเติมบ้านหรือเปล่าคะช่วงนี้ หรือต่อเติมรั้ว สร้างบ้านหรือต่อเติมรั้ว คุณวิตกกังวลกับ ญาติของคุณอยู่นะช่วงนี้ ญาติของคุณ วิตกกังวล ไม่สบายใจ เรื่องญาติมิตรสหาย ไม่สบายใจเกี่ยวกับญาติมิตรสหายนะคะ แต่คุณก็มีความสำเร็จนะ จะได้ข่าวดี เกี่ยวกับแก้วแหวนเงินทอง หรือ ข่าวดี แต่ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องการเงินนิดนึงนะคะ การเงินคุณใช้จ่ายเงินเยอะเลย คุณใช้จ่ายเงินเยอะนะช่วงนี้ อาจจะ ต่อเติมบ้านของคุณ ต่อเติมบ้านหรือว่าห้องน้ำหรือว่าซ่อมแซมรถก็ได้ ซ่อมแซมอะไรบางอย่าง ในบ้านของคุณ คุณมีเกณฑ์ซ่อมแซมนะ แต่คุณก็มีความเครียดอยู่นะ เครียดกับเงิน เงินมีเข้ามาเยอะนะ แต่มันไม่อยู่ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ บัตรเครดิตก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะ มีความสำเร็จเกี่ยวกับบัตรเครดิตอะไรนะ มันเข้ามาหาคุณเยอะเลยช่วงนี้ นะคะ โอเคสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้ก็ ครบถ้วนกระบวนการ ครบถ้วนกระบวนการนะคะ ชาวราศีพิจิก ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเดือนหน้าเดือนธันวานะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ